คำขอเปิดทางนะคะ เราจะใช้เมื่อเราติดขัดในเหตุต่างๆ ก็ดี หรือขอเปิดทางในช่วงปฏิบัติ เข้าลึกไม่ได้เราก็ขอเปิดทางในขณะนั้นได้ทันที ขอเปิดทางก่อนที่จะทำสิ่งใด หรือก่อนสวดมนต์หรือปฏิบัตินะคะ แม้กระทั่งขอเปิดทางเวลาเราเดินทางไปไหน เราก็จะได้ปลอดภัยแคล้วคลาด ขอเปิดทางไม่ว่าจะเป็นการดูดวงดูกรรม กรรมจะได้ไม่สะท้อนหาเรานะคะ เราต้องขอเปิดทางก่อนนะคะ เป็นอันดับต้น ในการที่จะฝึกปฏิบัติหรือทำสิ่งใดเราขอเปิดทางไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้เปิดทางแล้วก็เมตตาเรานะคะ ให้เราทำการใดก็สำลิดผลได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการบวงสรวงแล้วก็จะขอเปิดทางเช่นกันนะคะ ค่ะคำของ่ายๆนะคะ ไม่ยากในแนวทางของอาจารย์เก๋ กันออกมาจากใจได้เลยทันทีนะคะ ค่ะ ข้าพเจ้าหรือเอ่ยชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่นก็ได้นะคะ ขอเปิดทางต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลาย เหล่าเจ้ากรรมนายเวรทุกๆดวงจิตและเจ้าที่เจ้าทางที่ข้าพเจ้าอยู่ณขณะนี้หรือทั้งไปทั้งกลับ ขอให้ทุกท่านทุกพระองค์ได้บุญกุศล และมาร่วมอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้ามุ่งมั่นปฏิบัติมาทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านได้บุญกุศลร่วมกับพระเจ้า มีความสุขความเจริญ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอเปิดทางให้พระเจ้าทำการสิ่งใดสำเร็จด้วยดีทุกประการค่ะ ทุกคนสามารถนำไปต่อยอดได้มากกว่านี้นะคะ อาจารย์ก็จะใช้แบบกระชับแล้วก็รวดเร็วนะคะ ในการขอเปิดทางคำขอเปิดทางเรายังขอเป็นเจาะจงในแต่ละเรื่องได้เลยนะคะ ว่าเราจะไปทำอะไรอย่างไร เราติดขัดอะไร เรื่องใดเราสามารถแจ้งณตรงนั้นได้เลยนะคะ ณเวลาที่เราขอเปิดทางได้เลยค่ะ ถ้าขอครั้งแรกแล้วยังรู้สึกติดอยู่ ขอรอบที่2ได้นะคะ แล้วก็ขอรอบที่3จนกว่าเราจะผ่านในเรื่องนั้นๆ เช่นเรื่องการปฏิบัติถ้าเราติดขัดอยู่ เราก็สามารถขอได้นะคะ ขอจนกว่าเราจะทะลุทะลวงเข้าไปได้ ขอได้เรื่อยๆนะคะคำขอเปิดทางนี้มีประโยชน์มากนะคะ ช่วยให้เราสามารถผ่านเรื่องราวและก็อุปสรรคต่างๆ ได้โดยง่ายนะคะค่ะ ก็มาแนะนำให้ทุกคนได้นำไปเกิดประโยชน์ต่อเรื่องราวต่างๆ เวลาเราติดขัดอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหลาย ๆ เรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีเหตุมีสิ่งติดขัดต่อตัวเราในครอบครัวเราหรือบุคคลรอบข้าง เราสามารถขอเปิดทางช่วยได้ ให้ตัวเราผ่านพ้นวิกฤต ผ่านอุปสรรค แม้กระทั่งการเดินทาง การปฏิบัติ การเจรจาหรือทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จด้วยดีทุกประการ เราก็แจ้งเรื่องที่เราต้องการจะขอได้ณขณะเวลาเราขอเปิดทางได้เลยนะคะ ก็จะทำให้สำลิดผลและก็สำเร็จผลได้ง่ายค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ และก็ทุกท่านนะคะ ใช้แล้วเกิดผลแล้วก็เกิดประโยชน์มากๆนะคะค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ บุญรักษาทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ